สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันนี้วันจันทร์ที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยแอดมินบันทึกไว้ตั้งแต่เมื่อคืนวานนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากช่วงเช้า เดี๋ยวต้องจัดรายการสดเกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการนะครับ ก็เลยบันทึกคลิปนี้เอาไว้ก่อน แล้วก็ มาอัปโหลดในช่วงสายของวันจันทร์นะครับ ส่วนท่านใดที่รับชมทางเพจ Facebook Anews Time ก็จะได้รับข่าวสารนี้ก่อนนะครับ เบื้องต้นพาท่านผู้ชมมาดูกฎหมายจราจรใหม่นะครับ ในส่วนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้มีการปรับปรุงแก้ไขระเบียบกฎหมายจราจร นะครับ ปี สองห้าหกห้า ซึ่งแน่นอนครับเป็นประเด็นถกเถียงกันในโลกออนไลน์อย่างกว้างขวางโดยเฉพาะการห้ามนั่งในแคป หรือนั่งที่กระบะด้านหลังนะครับ เบื้องต้น กฎหมายฉบับนี้หรือว่าทางเจ้าที่ตำรวจมีข้ออนุโลมอย่างไร เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันชัดๆแต่ละข้อเลย นะครับ เมื่อวันที่ สอง กันยายนที่ผ่านมานะครับ ทางด้านของ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสร์นะครับ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะผู้อำนวยการศูนย์บริหารงานจราจร ได้ให้ข้อมูลกฎหมายจราจรทางบกฉบับใหม่ ซึ่งจะมีผล บังคับใช้ในวันนี้นะครับ ห้า กันยายน หกห้า ที่ประชาชนต้องรู้เพื่อให้ปฏิบัติตามกฎจราจรได้อย่างถูกต้องนะครับ ก็มีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง มีการเพิ่มโทษผู้ขับขี่ที่กระทำความผิดซ้ำข้อหาเมาแล้วขับ กระทำผิดครั้งแรกจะมีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับ ต่อมาครับ หากกระทำผิดซ้ำภายใน สอง ปี นับแต่วันที่กระทำความผิดครั้งแรก เพิ่มอัตราโทษเป็นจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท และศาลจะลงโทษจำคุกและปรับด้วยเสมอ นะครับ ซึ่งก็มี มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบตรีทับหนึ่ง และ หนึ่งร้อยหกสิบตรีทับสาม นะครับ สอง เพิ่มอัตราโทษที่เป็นปัจจัยต่อการเกิดอุบัติเหตุ เป็นปัจจัยเสี่ยงในการสูญเสียของผู้ขับขี่และผู้ใช้ทาง มีข้อย่อยนะครับ สองจุดหนึ่ง เพิ่มอัตราโทษเช่น ขับรถเร็วเกินกำหนดปรับไม่เกิน สี่พัน บาท โทษเดิมเนี่ยคือปรับไม่เกิน หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นใครที่ใช้ความเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนี่ปรับหนักขึ้นนะครับ ต่อไปครับ ขับรถ ฝ่าฝืนสัญญาณไฟแดงปรับไม่เกิน สี่พัน บาท โทษเดิน โทษเดิมปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ไม่หยุดรถให้คนข้ามทางม้าลาย อันนี้ในปีที่ผ่านมานี่เกิดเหตุเศร้าสลดหลายหลายเหตุการณ์นะครับ ปรับไม่เกิน สี่พัน บาท โทษเดิมปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ขับรถย้อนศรปรับไม่เกิน สองพัน บาท โทษเดิมปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาท ไม่สวมหมวกนิรภัย ปรับไม่เกิน สองพัน บาท โทษเดิมปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาท หมวกกันน็อกนี่ปรับหนัก นะครับ ไม่รัดเข็มขัดนิรภัย ปรับไม่เกิน สองพัน บาท โทษเดิมปรับไม่เกิน ห้าร้อย บาท สองจุดสอง ครับ เพิ่มโทษผู้ขับขี่ที่ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตหรือร่างกายของผู้อื่น อัตราโทษเดิมจำคุกไม่เกิน สาม เดือน ปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งพัน บาท เพิ่มเป็น จำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ก็อยู่ในกลุ่มพวกขับรถประมาทหวาดเสียวไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นนั่นแหละนะครับ ข้อสามครับกำหนดความผิดเกี่ยวกับการแข่งรถในทางเพิ่มเติม ในทางที่เป็นทางสาธารณะนะครับ สามจุดหนึ่ง ความผิดฐานพยายามแข่งรถกำหนดเพิ่มเติมว่าผู้ที่ร่วมกลุ่มหรือมั่วสุมในทางหรือสาธารณะ สถานใกล้ทาง พร้อมด้วยรถตั้งแต่ห้าคันขึ้นไปหากมีเงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่งมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ดังนี้ มีการนัดหมายเพื่อแข่งรถกันมาก่อน หรือรถที่รวมกลุ่มมีการดัดแปลงปรับแต่งรถ ที่มีสภาพไม่ถูกต้องตามกฎหมาย หรือมีพฤติการอย่างหนึ่งอย่างใดอันแสดงให้เห็นว่าจะทำการแข่งรถในทาง ถือว่าพยายามแข่งรถในทางนะครับจะมีอยู่สาม ปัจจัยที่จะเอามาพิจารณาว่ามีผิดมีความผิดจริงหรือไม่นะครับ ต้องระวังโทษสองในสามของความผิดฐานแข่งรถในทางนะครับการแข่งรถในทางเนี่ยระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือน ปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึงหนึ่ง ปรับตั้งแต่ ห้าหมื่น ขออภัยครับปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ นะครับถ้าผิดจริงเนี่ยก็จะต้องระวังโทษหรือว่ารับโทษสองในสามของความผิดดังกล่าวนะครับ สามจุดสอง ครับเพิ่มโทษสำหรับผู้จัดหรือกำหนดโทษใหม่สำหรับผู้โฆษณาประกาศชักชวนให้มีการแข่งรถ อันนี้หัวโจกนะครับอัตราโทษเดิมจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เพิ่มโทษเป็นจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับหนึ่ง ข้อ สามจุดสาม กำหนดโทษใหม่สำหรับร้านรับแต่งรถเมื่อรถนั้นถูกนำไปใช้แข่งรถในทางต้องรับโทษในฐานะผู้สนับสนุน คือต้องระวังโทษสองในสามของความผิดฐานแข่งรถในทางการแข่งรถในทางระวังโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ทับสอง นะครับอ่าทีนี้อู่ซ่อมรถอู่แต่งรถก็เตรียมตัวนะครับ โดนด้วย ข้อสี่ครับกำหนดเรื่องรัดเข็มขัดนิรภัย สี่จุดหนึ่ง รถติดตั้งเข็มขัดนิรภัยได้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารต้องรัดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่งเช่นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลรถตู้ สี่จุดสอง รถกระบะผู้ขับขี่และผู้โดยสารต้องรัดเข็มขัดนิรภัยในที่นั่งตอนหน้า กรณีเป็นกระบะสองตอนผู้โดยสารตอนหลังต้องรัดเข็มขัดนิรภัยด้วย อันนี้หมายถึงสี่ประตู หากฝ่าฝืนไม่รัดเข็มขัดตามข้อ สี่จุดหนึ่ง และข้อ สี่จุดสอง ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท อันนี้ไม่เท่าไหร่ครับ คือมันมีเบลต์มีสายเข็มขัดนิรภัยให้ อันนั้นเราก็ควรจะรัดอยู่แล้วนะครับ เพื่อความปลอดภัย แต่ปัญหาคือกระบะแคปครับ จะเป็นแคปเปิดได้หรือแคปเปิดไม่ได้ก็ตาม เบื้องต้นหลังจากเกิดกระแสดราม่าในโลกออนไลน์นะครับ มีข้อกำหนดนะครับว่าสำหรับการนั่งบริเวณแคป หรือนั่งท้ายกระบะ อ่า อันนี้คือประเด็นถกเถียงกันในโลกโซเชียลนะครับ การนั่งแคปหรือ นั่งท้ายกระบะ สามารถนั่งได้ โดยไม่ต้องรัดเข็มขัดนิรภัย แต่ ต้องนั่งไม่เกินจำนวนที่กำหนดในลักษณะที่ปลอดภัย และผู้ขับขี่ต้องขับขี่ด้วยความเร็วตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติประกาศกำหนด ส่วนประกาศกำหนดอยู่ระหว่างการพิจารณาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะแล้วเสร็จภายในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้นะครับ การนั่งแคปกับนั่งกระบะก็อาจจะได้รับการอนุโลมไปก่อนนะครับ คือไม่ต้องคาดเข็มขัดนิรภัย แต่เบื้องต้นก็อย่าบรรทุกกันเยอะเกินจำนวนนะครับ หรือ เอ่อถ้านั่งกระบะก็ต้องนั่งในตัวกระบะ อย่าไปนั่งบนขอบกระบะ ซึ่งมันก็เสี่ยงที่จะพลัดตก นะครับ อันเป็นเกิดอุบัติเหตุสูญเสียแต่ต่อชีวิตและร่างกายต่อไป นะครับ ส่วนข้อกำหนดที่จะออกมาบังคับจริงจังนะครับ เกี่ยวกับการนั่งแคปและนั่งกระบะนั้นก็รอ ว่าทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะประกาศอีกครั้งในเมื่อไหร่ ซึ่งจะแล้วเสร็จภายใน สี่ ธันวานะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตาม สำหรับเรื่องที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กอายุไม่เกิน หก ปีนะครับ หรือ เอ่อคาร์ซีทนะครับ ที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับกรมการขนส่งทางบก สำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรม กระทรวงพาณิชย์นะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคีเครือข่ายด้านความปลอดภัยทางถนนประชุมเพื่อกำหนดมาตรฐาน ลดอัตราภาษีของที่นั่งนิรภัยและวิธีการป้องกันอันตรายในกรณีที่ไม่สามารถใช้ที่นั่งนิรภัยได้ เพื่อจัดทำประกาศเรื่องการใช้ที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สี่ ธันวาคม หกห้า นะครับ ก็คือพร้อมกับ ที่นั่งแคปกับกระบะนั่นเองนะครับ เรื่องที่นั่งนิรภัยนี้ยังไม่เริ่มบังคับใช้ในวันที่ ห้า กันยายน หกห้า แต่จะบังคับใช้เมื่อสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดทำประกาศและลงประกาศให้ประชาชนทราบในราชกิจจานุเบกษาต่อไป นะครับ เพราะฉะนั้นที่แอดมินอ่านมาทั้งหมด นะครับ สรุปให้ก็คือว่ามีผลบังคับใช้ ตั้งแต่วันนี้คือ ห้า กันยายน หกห้า เป็นต้นไป ที่จะต้องอนุโลมและชะลอไว้ก่อนก็คือนั่งแคปกับนั่งกระบะ นะครับ นั่งแคปกับนั่งกระบะนั่งได้ แต่ต้องอยู่ในจำนวนที่ เหมาะสมอยู่ในจำนวนที่จำกัดและต้องนั่ง ด้วย อาการที่ปลอดภัยคือไม่ไปนั่งขอบกระบะต้องไปนั่งข้างในถ้าจะนั่งต้องนั่งข้างในและไม่แบบบรรทุกแออัดกันไปเต็มกระบะแบบนี้ไม่ได้ก็อาจจะโดนเจ้าหน้าที่ เพ่งเล็งจับปรับได้นะครับรวมถึง นั่งในแคป กระบะแคปก็ยังไม่ต้องคาด belt ก็ได้แต่ก็ไม่ใช่ว่าไปอัดกันสี่สาห้าคน คือแคปเนี่ยก็นั่งในเต็มที่ก็น่าประมาณ สองสาม คนเนาะแคป นะครับแต่ถ้าเป็นสี่ประตูแน่นอนสี่ประตูมันมี belt อยู่แล้วด้านหลังท่านก็ต้องคาด belt นะครับคือรถที่มันมี belt มีเข็มขัดนิรภัยแน่นอนท่านต้องคาดนะครับถ้าไม่คาดอันนี้ก็ไปเถียงไม่ได้แต่ว่าไอ้แคปเนี่ยผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับเนื่องจากกระบะแคปมันไม่มีเข็มขัดนิรภัยมาให้จากจากบริษัทผลิตรถ ถูกไหมครับถ้าตำรวจจะมาจับปรับก็ต้องไปคุยกับบริษัทรถ อ่ะก็เดี๋ยวรอว่ากฎหมาย จะแล้วเสร็จเมื่อไหร่รวมถึงคาร์ซีทด้วยนะครับที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กก็ยังไม่ไม่เริ่มไม่เริ่มไม่เริ่มมีบทลงโทษก็ต้องรอภายในสี่ธันวาเหมือนกับแคปแล้วก็กระบะนะครับ อ่ะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับนี่คือกฎหมายจราจรใหม่ที่มีการเพิ่มโทษปรับโดยเฉพาะกรณี ขับรถเร็วนะจากเดิมไม่เกิน หนึ่งพัน บาทส่วนใหญ่เราก็จะโดนปรับ สี่ร้อย ห้าร้อย อันนี้เพิ่มขึ้นเป็นไม่เกิน สี่พัน บาท ไม่เกิน สี่พัน บาทนะครับ ก็คือท่านอาจจะโดนปรับ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน คือคำว่าไม่เกินนี่หมายถึงว่าแล้วแต่ดุลยพินิจของเจ้าที่ตำรวจ นะครับว่าใช้ความเร็วเท่าไหร่มี บริบทอื่นที่จะเกิดอันตรายในท้องถนนมากน้อยขนาดไหนด้วยนะครับอ่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับกับ Anews Time ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารครับสวัสดีครับ